ปล่อยให้นอนนิ่งไปก่อนเดี๋ยวเขาจะดูเองนะครับ
โลกนี้ว่าไงครับกรรมการครับ อ่าแฮนด์บอลหรือเปล่า ครับผม ได้ยินข่าวว่านักวอลเลย์บอลก็มาร่วมเตะด้วยนะครับผม รับสองตำแหน่ง ท่านอาจารย์วัฒนาว่าอย่างนั้นอาสีเหลืองเปิดบอลไป ว่าไงครับผู้เล่นของสีส้มสกัดบอลออกมาเข้าไปแล้วครับสีเหลืองเข้าไปแล้ว เข้าไปได้อย่างง่ายดายนะครับผมโดยไม่ต้องผ่านอะไรมากมายนะครับผม ว่าไงครับลูกนี้
บอกแล้วครับสีเหลืองเนี่ยใหญ่ๆเขาเอาครับเล็กๆเขาไม่เอาครับเมื่อเช้าเนี่ย นะสีเหลืองครับชอบใหญ่เท่านั้นครับนะนำไปแล้วครับท่านรองสมพงษ์มูล่านะครับ
นะครับ เพิ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่ออาจารย์ครับ ครับผมขณะนี้สีเหลืองก็นำเกมอยู่นะครับ ว่าไงครับสีส้มจะทำได้ไหม อ่าครับว่ายังไง นะครับผมกรุณาทำตามกฎด้วยนะครับ อ่าสีส้มเปิดบอลอยู่นะครับผมขณะนี้กำลังเริ่มเกมว่าไง